สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬา บ่าวสองลูกขอนำโปรแกรมการแข่งขันกีฬาที่น่าดูน่าติดตาม วันนี้วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ มีลีกวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ที่สาวไทยลงแข่งครับ มีรายการที่สาวไทยลงแข่ง วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้สาวไทยลงแข่งครับ วันนี้ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ประจำสัปดาห์วันจันทร์ วันนี้มาเร็วครับ บ่าย 2 โมง 14 นาฬิกา ทีมหัวแถวหัวตารางอย่างอันดับหนึ่งของลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอลสาวไทยเล่นครับ วิภาวี ศรีทอง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัปตันคิม ฮึงกุกไลฟ์ หรือพิงค์สไปเดอร์ วันนี้ครับ ใครจะอยู่ ใครจะไม่อยู่ ใครจะได้รับชัยชนะ ใครจะทำแต้มห่างไปอีกแล้ว ตอนนี้ห่างกันอยู่ 5 แต้ม 6 แต้ม และจะห่างไปอีกหรือเปล่า กัปตันคิมจะเป็นผู้ตัดสิน วิภาวีหรือกัปตันคิม กัปตันคิมหรือวิภาวีและทีมของเธอ ติดตามเชียร์ให้กำลังใจเธอครับ 14 นาฬิกา มีลิงก์ดูครับ มีลิงก์ดู ลิงก์เชียร์ ลิงก์ชม ปักหมุดใต้คลิปนี้ ติดตามกดช่องบ่าวสองลูกไว้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ครับ เชียร์ เชียร์ ติดตามชมน้องสองวิภาวี ศรีทอง พบกัปตันคิม ฮึงกุกไลฟ์ แล้วพบกันตามเวลาครับ